بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับนักเรียนทุกคนอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราพบกันในเทอมที่2วันศุกร์ที่19พฤศจิกายน 2564 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้เราจะเรียนรู้กันถึงเรื่องอีหม่าน ทำอย่างไรเสียอีหม่านเสียการศรัทธา ถ้าหากว่ามีผู้หนึ่งผู้ใด มาถามเราว่าสิ่งที่ทำให้เสียอีหม่านนั้นน่ะมีอยู่กี่ประการหรือว่ามีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ นักเรียนตอบเลยในระดับชั้นป.2 นี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เสียอีหม่านเนี่ยมีสรุปมีประมาณ10ประการ ทำให้เราเสียอีหม่านเสียการยึดมั่นในหัวใจสิ่งใดครับนะครับนักเรียนจำให้ดีนะครับ สิ่งที่ทำให้เสียอีหม่านนั้นมี10ประการ 1เชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นมี2องค์ เชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นมีหลายองค์ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นเสียอีหม่าน เชื่ออย่างไรเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียว ในศาสนาอิสลามเรานั้น เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีองค์เดียว ยึดมั่นในหัวใจเลยว่ามีองค์เดียวไม่มีสิ่งใดมาเทียบเทียมได้ อัลลอฮ์นั้นองค์เดียวนะครับถ้าเชื่อว่ามีหลายองค์เสียอีหม่านในประการที่1ประการที่2ทำความชั่วเป็นประจำพร้อมทั้งถือว่าอนุญาตให้กระทำได้ ทำความชั่วประจำเลย ยังไงความชั่วประจำเคยด่ายังไงก็ด่าประจำด่าคำหยาบพูดคำหยาบประจำ โดยเชื่อว่าไม่เป็นอะไรหรอกอย่างเงี้ยเสียอีหม่าน สิ่งใดที่มันเป็นความไม่ดีเนี่ย เราจะต้องไม่ทำ ถ้าเราเชื่อว่าทำได้เสียอีหม่านพระมุสลิมจะไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะครับความชั่วสิ่งใดที่เป็นความชั่วเนี่ยเราไม่ทำเช่นอะไรครับละหมาด เนี่ยการที่เราทิ้งละหมาดถือว่าเป็นความชั่วนะ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลา เราก็ต้องให้ครบ นะครับถ้าเราไม่ครบจริงๆก็เนียดว่าเดี๋ยวเราจะกอดอใช้ ในความผิดที่เราได้กระทำต่อพระองค์แต่ถ้าเราเชื่อบอกนึกในใจว่าไม่เป็นอะไรหรอกไม่ได้ ทำความชั่วประจำหรือว่าการที่เราด่าพูดคำด่าคำหนึ่งพูดคำหยาบประจำอันนี้ก็ถือว่า เสียอีหม่าน นะครับข้อที่2ข้อที่3สร้างความเสื่อมเสียให้เกิดแก่มัคคลุกด้วยการฉ้อฉลพร้อมกับไม่ให้ความสำคัญต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ทำความเสื่อมเสีย สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาก็คือไปทำลายสิ่งของ นะครับพร้อมกับไม่ให้ความสำคัญต่อบทบัญญัติ บทบัญญัติบอกอันนี้ทำไม่ได้นะมันฮารามนะ อัลลอฮ์ห้ามนะเราไม่สนใจ เราทำเลย นะความเสื่อมเสียให้กับสิ่งอยู่บนโลกเนี่ย นะครับต้นไม้มันอยู่มันดีๆเราก็ไปทำร้ายมัน สัตว์ที่มันสู้เราไม่ได้เราเล็กๆเราก็ไปรังแกมัน สิ่งเหล่านี้ เสียอีหม่าน นะครับโดยไม่สนบทข้อสำคัญคือไม่สนบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยอันนี้อันตราย นะครับเราจะต้องกลัวในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม อย่าไปทำนะครับเราถือว่าสิ่งนี้อัลลอฮ์ไม่ให้ทำไม่ได้เราก็เรียนรู้ศึกษาแล้วว่าทำไม่ได้อย่างเช่นพวกเราเนี่ยที่ทำกันประจำก็คือคำหยาบ คำหยาบเนี่ยพูดไม่ได้ นะครับพูดประจำเลยเนี่ยเราเสียอีหม่านเลยนะโดยนึกว่าไม่เป็นไรหรอกเงี้ยไม่ได้เสียอีหม่านทันที ข้อที่4ทำร้ายจิตใจมุสลิมพร้อมกับเก็บความอาฆาตแค้นไว้ในใจ มุสลิมต่อมุสลิมเนี่ยเปรียบได้ดังอาคารเดียวกัน ซึ่งต่างส่วนต่างก็ยึดกันไว้ เราไปทำร้ายเขา นะครับเราก็เจ็บเพราะเขาเป็นมุสลิมเหมือนเราทำร้ายจิตใจเขาไปดูถูกเหยียดหยามนะครับแล้วก็บางทีก็เก็บความไม่พอใจเอาไว้ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เอาคืนที่เรียกว่าแก้แค้นเนี่ย ศาสนาอิสลามเราห้ามสิ่งเหล่านี้ห้าม การที่อาฆาตมาตร้ายใครเนี่ยไม่ได้ เราจะต้องไม่อาฆาตมาตร้าย ขอดุอาใครมาทำร้ายเราขอดุอาให้อัลลอฮ์เปิดหัวใจของเขา นะครับมุสลิมเราจะไม่มีการแก้แค้น นะครับไม่มีการแก้แค้นถ้าใครคิดแก้แค้นคนนั้นเสียอีหม่าน นะครับเสียอีหม่านเสียการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่5สิ่งที่ทำให้เรานั้นเสียอีหม่านไม่ให้ความสำคัญต่อหลักการของศาสนา ไม่ให้ความสำคัญต่อหลักการของศาสนา ศาสนาพูดเช่นใดหรือกำหนดอย่างไรบัญญัติเอาไว้เราไม่สนใจ ให้ละหมาดเราก็ไม่ละหมาดให้บวชเราก็ไม่บวช เราไม่สนใจห้ามพูดคำหยาบเราก็ไม่สนใจเราก็พูดคำหยาบ ดื่มสิ่งมึนเมา เนี่ยไม่สนใจต่อหลักการของศาสนาไม่ให้ความสำคัญอันนี้เสียอีหม่าน นะครับเสียอีหม่านเสียการศรัทธาเพราะถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่ศาสนาห้ามเราก็ต้องห่างไกล เราจะไม่ทำเราเกรงกลัวเพราะว่าเป็นบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบ่าวเราต้องทำสิ่งที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ใช้เราก็ทำอัลลอฮ์ห้ามเราก็ทิ้งนะครับถ้าเกิดไม่ให้ความสำคัญต่อหลักการของศาสนา นั่นแหละคือเราเสียอีหม่านเสียแล้ว ประการที่6ไม่รู้สึกเกรงกลัวว่าจะเสียอีหม่าน มีคนบอกทำอย่างนี้เสียอีหม่านนะอุ้ยเสียก็เสียไปฉันไม่สน เหล่านี้คำพูดอย่างนี้ก็คือเสียอีหม่าน ไม่เกรงกลัวที่จะเสียอีหม่านนั้นเราต้องเกรงกลัวเราเป็นมุสลิมเนี่ย เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าทำได้อัลลอฮ์บอกว่าอย่าทำนะ เราก็ทำไปตามนั้นอันไหนทำได้เราก็ทำ อันไหนที่เราใช้เราทำเลย อันไหนสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเราก็ทิ้งหรือว่าห่างไกลไปเลยไม่เข้าใกล้นะครับสิ่งใดที่มันจะเป็นเรื่องของการห้าม เราไม่เข้าใกล้ นะอย่าเข้าใกล้แล้วก็พวกเพื่อนๆที่เขาพูดคำหยาบกันเราก็ไม่คุยด้วย นะครับทำให้เราจะทำให้เราเนี่ยจะบาปไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเกรงกลัวที่จะเสียอีหม่านนะทุกอิริยาบถคำพูดของเราเนี่ยเราก็ต้องระวังเราจะเสียอีหม่านหรือเปล่าถ้าเราพูดอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เรียนรู้ไปในระดับชั้นของเรานะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติไปตามที่เราได้เรียนรู้นะครับการที่ไม่กลัวเสียอีหม่านนั่นแหละทำให้เสียอีหม่าน ข้อที่7มีพฤติกรรมเหมือนศาสนิกอื่น มีพฤติกรรมเหมือนศาสนิกอื่น นะครับเลียนแบบเขาเขาทำอะไรเราก็ทำตามเขาซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยศาสนาอิสลามเราไม่ได้บัญญัติเอาไว้ นะครับไปร่วมเทศกาลกับเขา ไปทำเหมือนเขานะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้กำลังนิยม ใส่ต่างหูถ้าผู้หญิงผู้ชาย อันนี้ศาสนาเราไม่ได้ใช้เราก็ต้องหลีกเลี่ยง นะครับหลีกเลี่ยงเราไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วศาสนาเราไม่ได้ใช้นี้นะเราก็อย่าไปทำนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา เลียนแบบศาสนิกอื่นนั้นเสียอีหม่านอย่าไปเลียนแบบนะครับ แปดหมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ หมดหวังที่เราเรียกกันว่าหมดอะไรตายอยาก สิ้นแล้วชีวิตนี้นะครับอันนี้เสียอีหม่านแสดงว่าเรานั้นไม่มีอัลลอฮ์ในหัวใจ จะหนาวจะร้อนจะยากจะจนยังไงลำบากยังไงนั้นเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็บอกในว่าอัลกุรอานว่า พร้อมกับความลำบากนั้นย่อมมีความง่ายดาย ลำบากเสียก่อนแล้วก็จะสบาย ถ้าเกิดสบายก่อนมันก็จะลำบากทีหลังเช่นเราบุญญาเนี่ยเราสบาย เราไม่ทำอะไรเลยไม่ละหมาดไม่อะไรเลย เราสบายแต่อาคิเราะห์ล่ะเราลำบาก แต่ถ้าเกิดเราลำบากก่อนในดุนยาได้เราละหมาดครบเลยถือศีลอดครบสิ่งใดดีเราทำหมดเลยทำด้วยความยากลำบากพออาคิเราะห์เราสบายได้ขึ้นสวรรค์ เราสัญญาเอาไว้แล้วได้ขึ้นสวรรค์ใครตามทำที่พระองค์ทรงใช้ทิ้งสิ่งที่องค์ทรงห้ามนั้นอย่าหมดหวังถ้าใครหมดหวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเสียอีหม่านนะครับอย่าหมดหวังต้องมีอัลเลาะห์ในหัวใจ 9ใช้เครื่องแต่งกายเหมือนคนกาเฟร ใช้เครื่องแต่งกายเหมือนคนกาเฟรเช่นอะไรครับใช้เครื่องรางของขลังของกาเฟร กาเฟรก็คือคนที่ไม่นับถือศาสนาอิสลาม เขามีการแขวนนู่นแขวนนี่กันนะเขามีการสักนู่นสักนี่กันสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อิสลามเรา นะครับเราไม่ได้ว่าเขาหรอกเพราะเป็นศาสนาของเขาแต่เราทำไม่ได้ เพราะศาสนาเราไม่มีอย่าไปแขวนอย่าไปเชื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นะครับอย่าแต่งกายเหมือนเขาอย่าเครื่องขังเครื่องรางของขลังก็อย่าไปเหมือนเขา นะครับสิ่งใดที่ไม่ใช่อิสลามนั้นเราก็ไม่ไปข้องแวะด้วยแต่เราก็ไม่ได้ประณามใครเราเรียนรู้ในศาสนาของเราและเราก็ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับถ้าใครทำแต่งกายเหมือนคนอื่นเหมือนศาสนาอื่นเสียอีหม่าน นะครับอีหม่านที่เราสะสมมาจะเสียไปก็ต้องระวังให้ดี นะครับ10การที่10แล้วนะตัดขาดตัวเองจากการผินไปสู่กิบลัต ตัดขาดตัวเองจากการผินไปสู่กิบลัตนั่นก็คือไม่ละหมาดเลย ไม่ละหมาดเลย นะครับเขาอาซานก็อาซานไปฉันจะดูทีวีฉันจะเล่นเกมของฉันไปอันนี้เสียอีหม่าน นั้นอย่าตัดขาดพยายามละหมาดละหมาดแล้วก็ไม่เกิน5 นาทีหรอก นะครับเพื่อเราที่จะผินหน้าไปสู่กิบลัตซึ่งอัลลอฮ์ใช้ อาการสำคัญนั่นคืออัลลอฮ์ใช้ และเราก็ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ข้าจะกราบไหว้เว้นแต่อัลลอฮ์ แต่เราก็ไม่กราบไหว้เลยแหละ จะไปตอบปัญหาจะไปตอบคำถามกับอัลลอฮ์อย่างไร เสียอีหม่าน คนที่ไม่ละหมาดเลยเสียอีหม่านนั้นละหมาดเนี่ยเรื่องสำคัญครูจะบอกไว้เสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของอิสลามก็คือการละหมาดนี่แหละ สิ่งที่เป็นเครื่องหมายก็คือการละหมาดนี่แหละ เราไม่มีสัญลักษณ์อื่นเลยในอิสลามเราไม่มีสัญลักษณ์อื่นเลยนอกจากการละหมาด เพราะคนที่ไม่ใช่อิสลามนั้นละหมาดไม่เป็นหรอก นะคือเราการที่เราละหมาดนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของเราใครมาถามว่าเครื่องหมายของอิสลามมีอะไรไม่มีรูปอะไรทั้งสิ้นการละหมาดนั่นแหละคือเครื่องหมายของอิสลามคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นมุสลิมะละหมาดนั่นแหละคือเครื่องหมายของอิสลามแล้วนะครับการที่เราตัดขาดจากตัวเองนั้นก็คือเราไม่ละหมาดเลย ไม่ทำความดีเลยไม่หันหน้าทางกิบลัตเลยเสียอีหม่าน ถ้าคนเสียอีหม่านแล้วเกิดตายไปทำอย่างไร แน่นอนเขาไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องอิติกอดต้องยึดมั่นในหัวใจว่าสิ่งใดก็ตามที่ศาสนาใช้เนี่ยเราทำ สิ่งใดก็ตามที่ศาสนาห้ามเราทิ้งเราไม่กระทำโดยเด็ดขาดออกห่างจากสิ่งนั้นเลยนะครับพวกเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงและก็เรียนรู้ข้อสำคัญ ที่ครูได้บอกกันทุกวันทุกครั้งว่าเราละหมาดเมื่อได้เวลา ชวนคุณพ่อคุณแม่ละหมาดพร้อมๆกัน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่กลับจากทำงาน อยู่กับโต๊ะอยู่กับกี ก็ชวนโต๊ะชวนกีละหมาดพร้อมๆกันนะครับ เราจะได้เข้าสวรรค์ เราจะได้เป็นบ่าวที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะได้เข้าสวรรค์พร้อมๆกันทั้งครอบครัว พยายามทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ และทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์